ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
รัตนตยา
นุภาเวนะรัตนาตย